กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องพบกับบ่าวเป้เซโนอีกแล้วพี่น้องวันนี้วันนี้พาพี่พาน้อง มาเบิ่ง
มาเบิ่งการซับมันคือเก่าบ่
<laughs> เฮ็ดหยังกันนี่ฮะ
ซับมัน
พบกับ ซอสสมิงคือเก่านี่ วิธีทำงานของคนลาวต่างถิ่นพี่น้องนี่
มัน ไปเกี่ยวกาด ใจบ่
สบายดี เอฟ ซี นักว่านี่กันนะ
มา สบายดีสบายดี เอฟ ซี สบายดีมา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 เบิ่งนี่มาเบิ่งนี่
<laughs>
เบิ่งการซับมันนี่
มันก็หลายๆพี่น้องนะ
มันไม่ใช่ได้เนี่ย มามามาเข้ามาหลายๆ
อันนั้นได้ฟังนั้นได้เซียนยังนะฮะ
เพื่อนช้างอะไร
เซียนสร้างคือเก่า
ลีโอบุคคลชนะชนะ
สับมันไปเจียวกากพี่น้อง เฮลโล สบายดี เอฟ ซี นะ หั่นมันไปเจียวกากพี่น้องเอ้ย บรรยากาศในตลาดพี่น้อง ฝั่งนี้จะเป็นแผนกหั่นข้าหมูพี่น้องนี่แล้วก็ ทำงานไปพร้อมกินข้าวไปพร้อม แสงสบายดี เอฟ ซี แสง <laughs>
หล่อแท้ มาเด้อส้มตำส้มตำ
ถอนหมูสองตั้มเอาหมูนี่แหละ
ตำมาตำบะหุ่ง ตำมะฮุง ตำมะฮุงใส่กระปูกระปูกับกระปูเข้ม
ใส่โคกใส่กระปู เขาจะว่าโอ้กองใหญ่ว่าเนาะกระปู
เหตุงานไปพร้อมกินข้าวไปพร้อมพี่น้องเนี่ย
ตำหุงใส่จานเด้อ เขาเฮ็ด ร้อยไปกินใช่ ใส่จานมาให้โอ้เป็นได้เหรอตำ
นี่นี่เซียนยังนี่ฮะ เซสุริยาเนาะ
เสียด เสียดหลอกมีดเล่น
สุริยาพาจวดอันนี้
สิกินหรือบ่กิน
อันนี้ก็เซียนใจแอนคือเก่าพี่น้อง
เสียใจกัน
พบพ่อกับทีมงานสายจวดคือเก่าพี่น้องนี่
อย่าลืมกดไลค์ให้มันเด้อ
<laughs>
ได้คนเงินมาเนาะ
กดไลค์กับกดไลค์มันนะ
หาคนเงินมาพร้อมเด้อ
ถ้ามักก็กดไลค์ถ้าถูกใจก็กดแชร์เขาบอกเนาะ
แจแอนบอกว่าขายตัวเขาบอกบ่ซื้อขายตัวเขา ก็ได้ยินเจยจะคอยนี่ก็เลย
อยู่ได้กับ เฮ้ยขายหมูตัว
ขาหมูพะโล้พี่น้อง
ตัวเองว่าขายหมูแจนบอกขายตัว
ไปต้มพะโล้
เป็นงานเลย
บรรยากาศตลาดพี่น้อง นี่มาพบฝั่งนี้จะเป็นแผนกอัน หั่นหัวหมูพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ได้ไหมกำนันเสือ
ได้ดิ ที่น่ารัก
นี่ เฮ็ดยังไงนี่ฮะ
นี่แหละหน้ากาก
เออหน้ากากหมูพี่น้อง
ต้มหมูพะโล้
แต่ละคนกับแผนก จะแตกต่างกันพี่น้องเนี่ย
เอาแต่หัวสมัครเลยกินแต่หัวอย่างเดียว แต่จะวิวเลย
บรรยากาศในตลาดพี่น้องเนี่ย ขายของสด หน้ากากที่เลาะวันนั้นน่ะแหล้วเนาะแบบเลาะออกมาจากหัวตอนนั้นมันบ่
เรามาจะหัว
ไปต้มพะโล้พี่น้อง
เราอะไรเราก็มาเผา เผาแล้วก็มาคัด ตอนแรกก็มาแหล่ ตัวได้เขาจับมา
นี่พี่น้องต่อจากคลิปเมื่อวานนี่เนาะ
ว่านนี่แหละ
อืม
ว่านตายยังเดือดทิศหนึ่ง
เลาะหัวหมูนี่เมื่อวานนี่เนี่ย การทำงานของคนลาวต่างถิ่นคือเก่าพี่น้องเอ้ย
ทำงานเราเป็นกำลังใจให้เขาเนาะ
พวกกำนันเสือแล้วก็เจียนช้าง
เนี่ยเนาะ
ผู้ซับอยู่นี่ก็ ซ้อนสมิงคือเก่าพี่น้องนี่ แป๊บเดียวพี่น้อง ไอ้ซับยังซอนสมิงอันนี้
ครับสองสันหัน สองสันซับเดี๋ยวสองสันหัน
<laughs> นี่เป็นเลาะลิ้นหมูนี่เส้นสร้างอันนี้
มันจะเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นเส้นซิ่ง
อืม
เอาแบบดูลาย
สนใจสักลายก็ติดต่อฮะ
โอ้ยาได้
กำนันเอ้ยซอนสมิงได้เนาะพี่น้องนี่
ครับ
ลายเพิ่นนี่
ตกลงสุดท้ายมูหรือซีรีส์วิวไล่ <laughs> เอาอะไรสักอย่างหนึ่ง